สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ สิบสาม เดือนมิถุนายนนะครับนักลงทุนครับ ข่าวสารเมื่อคืนนี้พูดสั้นๆง่ายๆเลยนะครับว่าเป็นลบกับราคาทองคำณตอนตีหนึ่งเพราะตอนนี้ตลาดคาดการณ์แค่ว่าเฟดนั้นอาจจะลดดอกเบี้ยเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นในปีนี้จากก่อนหน้านี้ สองถึงสาม ครั้งถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อตลาดหุ้นและราคาทองคำอย่างมากหลายๆคนได้ฟังแบบนี้แล้วก็เลยมองว่าอย่างนี้เราควรจะเทรดหน้า sell เลยใช่ไหมคะคุณประธานโทษครับทุกท่านครับตัวข่าวเนี่ยเริ่มบ่งชี้ว่าเราอาจจะเริ่มควรเทรดเป็นหน้า sell นะแต่เราจะต้องมาดูลักษณะความสัมพันธ์ของตลาดก่อนครับลักษณะความสัมพันธ์ของตลาดนั้นเรามาดูกันว่าแรงลบจากข่าวเมื่อคืนนี้ส่งผลอย่างไรบ้าง Dollar Index ครับเริ่มมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาแต่ยังฟื้นช้านะเพราะว่ายังไม่ถึงครึ่งทางที่โดนทุบลงไปเลยยิวสิบปีนั้นเริ่มมีการฟื้นตัวเช่นเดียวกันแต่เหมือนกันครับยังไม่ถึงครึ่งทางกับที่เขาลงไปเลยดัชนีในตลาด Wall Street ครับตัว ยู เอส สามสิบ อาการน่าเป็นห่วงลงลึกมากๆแล้ว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ ล่ะคุณครับพวก NASDAQ กับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นั้นยังถือว่าลงน้อยอย่างตัว NASDAQ นี่เรียกได้ว่าไม่ลงเลยครับยังคงขยับปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่อย่างต่อเนื่องอ้าวแล้วอย่างนี้เราควรจะดูตัวไหนดีล่ะคุณครับที่เราจะพอทราบได้ว่ามันจะทำให้ราคาทองคำฟื้นตัวได้หรือเปล่าเราจะต้องดูตัวที่มันเพียวๆไม่มีปัจจัยหนุนครับซึ่งนั่นก็คือ ยู เอส สามสิบ ยู เอส ห้าร้อย กับ ยู เอส หนึ่งร้อย เนี่ยแทบจะไม่ต้องดูเลยครับถ้าเราจะใช้เทรดทองในวันนี้นะเนื่องจากพวกเขามีปัจจัยหนุนในตัวเองครับนักลงทุนครับเอ่อแล้วอย่างนี้หมายความว่าถ้าตัว ยู เอส สามสิบ มันยังไม่ฟื้นเนี่ยทองคำมันก็จะฟื้นยากใช่ไหมคุณครับ ใช่ครับถ้าตัว ยู เอส สามสิบ ไม่ฟื้นทองคำหน้าบายเองจะฟื้นยากด้วยเหมือนกันแต่พอเรามาดูในตัวกราฟที่ผมได้ตีให้แล้วเราจะเห็นว่า ยู เอส สามสิบ เข้าสู่โซนแนวรับแล้วครับและทองคำก็เข้าสู่โซนแนวรับสำคัญเช่นเดียวกันดังนั้นเลยจะขอสรุปให้พี่ๆขาบายฟังแบบนี้เลยอันดับแรกเอาคนที่เจอกับเหตุการณ์เลวร้ายก่อนเลยครับผมละดันไปกดบายบนยอดดอยเลยคุณครับ สองพันสามร้อยสี่สิบ ซึ่งก็เป็นจุดที่ไม่ค่อยจะน่าบายเท่าไหร่บางคนอาจจะกดผิดก็ได้ สองพันสามร้อยสี่สิบ ถ้าเราติดบายอยู่บริเวณด้านบนเลยนะครับนักลงทุนครับถ้าแล้วถ้านักลงทุนยังถืออยู่นะก็คือถือติดลบเลยล่ะมาจนถึงณปัจจุบันนี้ผมให้นักลงทุนเต็มที่ได้แค่นี้จริงๆถ้าราคาทองคำแท่งเทียนหนึ่งชั่วโมงปิดตัวต่ำกว่า สองพันสามร้อยห้าจุดหกเจ็ด เมื่อไหร่แล้วล่ะก็ เตรียมคัดนะครับให้ได้แค่นี้สุดแล้วจริงๆ เอ่อแต่ว่าถ้าถ้าเกิดมันยังยืนได้อยู่แล้วคุณเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี้มันลงมาแตะแล้วนะโซนน้ำเงินด้านล่างแล้วมันเหมือนจะมีอาการนั้นเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยแปลว่าผมยังถือรอได้ใช่ไหมคำตอบคือได้ครับและไม่ใช่ว่าราคาทองคำแท่งถัดไปไหลลงมาและทะลุ สองสามศูนย์ห้า ปุ๊บถ้ามันไม่ได้ทะลุไกลเกินไปเนี่ยก็ยังไม่ต้องคัดนะครับเพราะเงื่อนไขของเราก็คือว่าต้องเป็น time frame หนึ่งชั่วโมงปิดตัวต่ำกว่าไม่ใช่ทะลุลงไปแล้วคัดเลยเพราะอะไรครับนักทุนสังเกตเห็นใช่ไหมฮะว่าทองคำชอบเล่นตลกกับเราทะลุลงไป ขอขออภัยครับทะลุลงไปนะฮะแล้วก็ทุบนะครับจนหลุดแนวสำคัญหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นราคาทองทิ้งไส้ย้อนกลับขึ้นมาด้านบนผมถึงบอกไงครับว่าให้รอดูการปิดตัวถ้าไม่เจอ เอช วัน ปิดตัวต่ำกว่า สองสามศูนย์ห้า ก็ยังสามารถถือได้ครับ แล้วผมจะรู้ได้ไงคุณว่ามันจะกลับมาเป็นหน้าบายแล้วการจะกลับมาเป็นหน้าบายของราคาทองคำถ้าดูเฉพาะภาพกราฟทองคำอย่างเดียวนั้นจะต้องประกอบด้วยกันสองเงื่อนไข เงื่อนไขแรกทองคำจะย้อนกลับขึ้นมา เข้าสู่บริเวณกรอบสีน้ำเงินตรงนี้ก่อนครับซึ่งก็คือ สองพันสามร้อยสิบสี่ ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบ กรอบราคาตรงนี้เนี่ยนะครับนักลงทุนครับเป็นกรอบที่ขาบายต้องลำบากต้องเหนื่อยเปิดไพ่ดูแล้วนะครับว่าต้องเหนื่อยแน่ๆในบริเวณกรอบตรงนี้ถามว่าทำไมอะคุณเนี่ยโซนน้ำเงินด้านบนนี่มีอะไรมันคือจุดที่ขา sell ในวันนี้ถ้าเกิดว่าผมไม่มีของยังไงผมเข้า sell แน่ๆบริเวณตรงนี้เลยสองสามหนึ่งสี่กับสองสามสองศูนย์ครับดังนั้นถ้าจะถามว่าขา buy จะกลับมาเป็นหน้า buy ตอนไหนคุณจะต้องขึ้นจนสามารถยืนเหนือสองสามสองศูนย์ได้กำลัง buy จะเริ่มทยอยเข้าตลาดและจะกลับมาเป็นหน้า buy แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในชนิดที่ว่ามีโอกาสจะกลับขึ้นยอดเดิมเลย สองพันสามร้อยสี่สิบ ได้ทองคำต้องขึ้นไปยืนเหนือ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ให้ได้ครับนี่คือวิบากกรรมของฝั่งขา buy สองอย่างที่จะต้องเผชิญนะครับนักลงทุนครับ เออแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่มีของผมอยากจะ buy นี่ buy ตรงไหนดีล่ะคุณครับหน้า buy ในวันนี้ผมให้โซนการเทรดแค่นี้นะครับระยะสั้นๆเลยห้าร้อยจุดถ้วนเลยนักลงทุนครับ สองพันสามร้อยห้า ถึง สองพันสามร้อยสิบ ดังนั้นถ้าอยากจะ buy มีแค่นี้ถ้าหลุดหรือว่ามีแท่งปิดต่ำกว่า สองสามศูนย์ห้า เตรียมพิจารณาในการคัดออกเลยครับแล้วคุณจะ buy ไหมบริเวณตรงนี้ผม buy ไปแล้วครับ แล้วมันมีกำลังขึ้นเหรอกำลัง buy ยังมีไม่เยอะนะแต่ผมมากด buy ไปแล้วเพราะอะไรมันเหลือโซนเทรดแค่โซนเดียวครับโซนสุดท้ายห้าร้อยจุดก็เลย ดูแล้วคุ้มค่ากับความเสี่ยงในกรณีถ้ามันขึ้นได้จริงๆนะแต่ถ้ามันขึ้นไม่ได้ก็อาจจะโดน เอส แอล ประมาณ ห้าถึงหกร้อย จุดซึ่งลองเทียบกันแล้วระหว่างอัตราการทำกำไรกับอัตราการขาดทุนมันคุ้มเสียครับนักลงทุนครับก็เลยหย่อนไปแล้วไม้หนึ่งที่บริเวณโซนสีน้ำเงินด้านล่างแต่ใครก็ตามที่คิดว่าอยากจะหย่อนเหมือนกันกับผมนะนักลงทุนต้องประเมินความเสี่ยงดีๆนะครับทุกท่านครับไม่ใช่ว่าผมบอกนักลงทุนว่าผมกดไม้บายบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้แล้วมันจะต้องขึ้นตลอดเวลามันอาจจะทุบลงไปอีกเปลี่ยนแท่งแล้วไหลลงไปทำโลใหม่ก็ได้ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ว่าเราเดี๋ยวรับกับความเสี่ยงได้บ้างน้อยแค่ไหนครับอันนี้ฝากกันเอาไว้นะสำหรับขาบายถ้าเข้าใจตรงกันพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับที่นี่มาดูกันที่ขา sell ขา sell วันนี้ต้องบอกว่านักลงทุนโชคดีอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่ามีพื้นฐานข่าวสารมาสนับสนุนให้ทองสามารถเทรดเป็นหน้า sell ได้แล้วในระยะสั้นโดยเฉพาะใครก็ตามที่ได้ไม้ sell จาก สองพันสามร้อยสี่สิบ มาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่วันนี้นักลงทุนยังสามารถถือรันกำไรต่อได้เรื่อยๆเลยครับเพราะว่าจุดประกันความเสี่ยงของนักลงทุนขา sell อยู่ที่โซนน้ำเงินด้านบนคือ สองพันสามร้อยสิบสี่ กับ สองพัน สามร้อยยี่สิบ มันมันคืออะไรคุณไอจุดประกันความเสี่ยงเนี่ยคำว่าจุดประกันความเสี่ยงแปลเป็นภาษาไทยก็คือว่าถ้าราคาทองคำไม่สามารถย้อนกลับขึ้นมาถึงโซนสีน้ำเงินด้านบนได้แปลว่าผมจะไม่มีทางกลับไปเป็นหน้า buy โดยเด็ดขาดดังนั้นขา sell ในตอนนี้ยังครองตลาดอยู่ครับทุกท่านครับและคนที่ไม่มีของหน้า sell เขาอยากจะ sell เขาจะรอ sell กันตรงไหนเขาจะรอ sell กันตั้งแต่ สองสามหนึ่งสี่ ไล่ขึ้นไปเลยตามจุดครับสองสามหนึ่งสี่ สองสามสองศูนย์ กับ สองสามสองห้า ถ้าทะลุเกินจากนั้นเขาถึงจะเริ่มไม่เทรดหน้า sell ดังนั้นขา sell ในตอนนี้ถ้ามีของอยู่ก็ต้องบอกเลยว่ายังสามารถสบายใจได้และจะสบายใจมากไปกว่านี้ครับทุกท่านก็คือ หลุด สองพันสามร้อยสิบ กับ สองพันสามร้อยห้า หลุดโซนน้ำเงินด้านล่างลงไปเลยนะถ้าหลุดตรงนี้ได้โอ้โหจะบอกให้ว่าเป้าลงเนี่ยไกลเลยนะจุดครับถ้าไม่ low เดิมก็ low ใหม่เลยเพราะถือว่าราคาทองคำนั้นได้ทำ pattern ในลักษณะของตัว flag ครับทุกท่านครับคำว่า flag นี่ดูยังไงเหรอคุณฮะนี่เมื่อวานนี้มันขึ้นมาเยอะนะแต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังอยู่ใน pattern แบบ flag ครับนักลงทุนครับการย้อนกลับขึ้นมาของราคาทองคำเนี่ยไปแตะแถวๆโซน Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีแล้วมันมีอาการมันย่อพอดีครับโดยปกติแล้วเวลาทำ pattern แบบตัวสิ่งที่เขาเรียกว่า bearish flag นะครับนักลงทุนมันจะสามารถลงได้อีกชุดหนึ่งและถ้ามันสมบูรณ์จริงๆพื้นฐานข่าวสารหน้า sell เนี่ยมาแล้วทองคำจะสามารถลงลึกได้ไกลนะฮะอันนี้เอาแบบว่าแย่สุดๆของฝั่งขา buy เลยนะแล้วดีสุดๆสำหรับฝั่งของขา sell นู่นเลยครับ สองพันสองร้อย ต้นเลยมันจะลงเช้านี้เลยไหมฮะไม่ไม่ไม่ครับมันจะค่อยๆซึมลงเรื่อยๆครับทุกท่านครับขึ้นอยู่กับว่ามีปัจจัยข่าวสารอะไรตัวใหม่มาไหมแล้วในระหว่างการเดินทางของเขาเนี่ยจะไม่ได้มีข่าวดีกับทองเข้ามานะไม่ใช่ว่าเกิดสงครามก่อนมันก็ลงไม่ได้นะครับอันนี้คือแจ้งเผื่อเอาไว้ขา buy ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ลงแรงขนาดนั้นในวันนี้หรอกครับขา buy ในวันนี้อย่างที่บอกลุ้นกันตรงนี้เลยโซนน้ำเงินตรงนี้แหละเป็นจุดเดียวเป็นสิ่งเดียวที่จะช่วยเหลือพี่ๆขา buy เอาไว้และขา sell ก็ต้องลุ้นให้ทะลุเหมือนกันประมาณนี้เลยนะครับคำถามสุดท้ายแล้วถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณจะลุ้นหน้าไหนวันนี้เอ่ออันนี้ต้องแยกเป็นสองประเด็นครับทุกท่านความชอบส่วนตัวกับการคุยกันด้วยเหตุและผลนะถ้าเป็นการเทรดรายวันเนี่ยก็อย่างที่เรารู้ว่ามันมีปัจจัยสนับสนุนการเทรดหน้า sell ระยะสั้นแล้วก็ต้องบอกกับนักลงทุนว่ารอเด้งขึ้นและ sell กลับลงมาจะดีกว่าครับแต่แล้วแล้วส่วนตัวคุณล่ะส่วนตัวผมก็อย่างที่บอกครับว่าโซนน้ำเงินด้านล่างนี่ผมเข้า buy ไปไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะแยกพอร์ตเป็นสองอย่างเดี๋ยวออเดอร์ buy นี้ผมขอลุ้นกับเขาก่อนละกันถ้าเกิดว่ามันลงจนปิดต่ำกว่า สองสามศูนย์ห้า ได้ผมก็จะ cut ไม้ buy ทิ้งนะหลังจากนั้นจะเปลี่ยนมาเป็นรอเด้งขึ้นและ sell ตามพี่ๆนักลงทุนไปเหมือนกันครับประมาณนี้นะครับโอเคครับทุกท่านครับถ้าเกิดว่าขา sell เข้าใจตรงกันรบกวนพิมพ์คำว่าเข้าใจให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณมากเลย สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ